สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้กลับมากับ My Ambulove นะคะทุกคน Reaction จากที่รอบที่แล้วเนี่ยเรา Reaction Porsche กับ Mabel ไปใช่ไหมคะ ก็มีเพื่อนๆเนี่ยมาบอกว่าพิมมาไปออกแล้วใช่ไหม คู่กับไอซ์ พาริส เขินไม่แพ้กัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า จะทำให้เราเขินได้ขนาดไหนนะคะทุกคนไปดูกันเลยค่ะ
เนี่ยเมื่อคืนผมเสียดายมากเลยเขาเล่นให้ไมลี่
ใช่
เอาเหรอ
เออ
คืนนี้ว่างค่ะคืนนี้ว่างค่ะ
ถ้าไม่ใช่มีแค่เธอก็พอแล้วมีแค่อะไรถึงจะพอสำหรับไอและพิมมา มีแค่เราก็พอ
นี่
ก็
อันนี้ฉันว่าถูกคู่
ชอบเธอไปหมดชอบเธอทุกอย่างชอบเธอมากกว่าใคร
กรี๊ดเลยหนึ่ง ว้าว คุณไอเขาก็แพรวๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนว้ายคิวปิดมาอีกแล้ว วันนี้อยู่กับ หนุ่มหล่อน้องรักของเรา
เราโสดด้วย
ถูกแล้ว อันนี้โสดอะโสดโสดจริงๆไหมก่อนก่อนอื่นเลยโสดโสดสนิทไหม
โสดสนิทมากเลยฮะช่วงนี้
โอ้ยโสดสนิทมาก
สนิทแบบ
เขาเรียกว่าโสดหมาด
แต่ไม่ตั้งตั้งตั้งแต่มีแฟนมาแบบประมาณช่วงแบบม
โสดแล้วเหรอ
มต้นอะจนถึงเนี่ยก็คือเป็น
ก็คือไม่เคยโสด
เออ
แล้วตอนนี้ความรู้สึกมันเป็นยังไง
เออมันหวิวไหมหรือมันโอเค
จริงปะเนี่ยไม่รู้
มันก็มีมีวิววิวบ้าง แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกแบบเออ enjoy นะ enjoy กับการใช้ชีวิต
การใช้ชีวิต แต่ว่าวัน
เขาโสดแล้วเหรอเราไม่รู้อ่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งอะสิ
รู้จักอยู่แล้ว
อุ้ย
รู้จักอยู่แล้ว
เขาเห็นตั้งแต่หน้าปกละ
เธอจะเอางี้ฉันฉันอยากรู้ว่าเธออะ
จริงๆชอบคนยังไง
เออ
อยากรู้ว่าตอนนี้โสดทุกอย่างมันเปลี่ยนไปไหมไป
เออ ก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงใช่
ช็อกหนึ่ง
แต่ว่าแบบผมผมผมว่าหลักๆเลยนะ ต้องแบบต้องแบบเป็นคนที่ไม่ได้มีทรงอะไรอ่ะต้องเป็นคนที่แบบ
ไม่ฟอร์ม
เออแบบสามารถหลุดหลุดได้สามารถ
ไม่มีทรงเหรอ แล้วปกติชอบคนแบบอายุโตกว่าไหมเด็กกว่าเออจริงๆไม่ซีเรียส
ไม่ต้อง แอคคู มาก
ไม่ซีเรียสฮะแต่ว่าคือ
ได้หมด
ที่ผ่านมามีมีแต่อายุเท่ากัน
อ่า
ก็เลยแบบ
เป็นเพื่อน
เออ ก็เลยก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกัน
อุ้ยลองโตกว่าไหมไอซ์อะไรของกูอะอุตส่าห์ใส่อันนี้แล้วนะ
ใส่อันนี้แล้ว
เป็นจะมาเป็นคิวปิดดันไปจีบน้องแล้วหนึ่งนะคะ อันนี้ตอนนั้นต้องเป็นท่าหนูรับใช่ไหมอ่ะอันนี้เป็นแบบว่า my ambulove ผิดผิดรายการ
นี้มีแต่เด็กกว่าทำไงอ่ะ
เออเออทำไมถึงเป็นพิมมา
อ่า
ทำไมถึงจะไม่ใช่พิมมาสำหรับผมนะ
เขาจะชอบตอบอย่างนี้
ผมรู้สึกว่ารู้สึกว่า ไม่รู้ดิคืออะจัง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 หวะแรกด้วย คือเรารู้สึกว่าแบบนางเอก เอ็ม วี เราตอนแรกใช่ปะมันต้องเต้นได้ร้องได้แสดงได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบยากมากว่าว่าแบบจะใคร
อ่า
แล้วก็แบบเหมือนมีคนพูดชื่อนู่นชื่อนี่มาจนจนจนมีคนพูดชื่อพิมมามา แล้วก็รู้สึกว่าพิมมาเหมาะเหมาะสุด
แล้วสมมติว่าแล้วพอเอาเขามาเล่นรู้สึกว่า
เพราะว่าเอ่อไอซ์พาริสกับพิมมาก็คือเคยถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันแล้วในเพลงของไอซ์พาริสใช่ไหมอ๋ออันนี้คือเพิ่งรู้ อันนี้คือคือไอซ์เป็นคนเลือกเองว่าอยากจะให้พิมมามาเป็นนางเอก เอ็ม วี หรือเปล่า อันนี้ก็จากจากที่ฟังเมื่อกี้นะ
ถูกใจไหมหมายถึงว่า
ถูก
เป็นแบบที่เราคิด
ผมว่า
คาดหวังไว้
ผมว่าเหมาะมาก ไม่รู้ดิรู้รู้สึกว่าปกติแล้วเขาแบบเขาเขาเขาจะมาแบบเท่ๆฮะ
อืม
เออ
แต่แบบพอพอใน เอ็ม วี แบบพอปรับเป็นเป็นน่ารักใสๆ
ติดน่ารักหน่อย
เออแล้วแบบด้วยความที่เขาเขามีความเท่อยู่แล้ว มันมันอยู่ในความตรงกลางที่แบบรู้สึกพอดีอะ
ที่อืม
เอางี้ดีกว่าพาเขาขึ้นมาเลยดีกว่า
แต่จริงๆนะ
เชิญเขามาดีกว่าค่ะ
พิมมาเป็นคนที่แบบว่า คือ character เขามาแบบเท่ๆใช่ปะแต่เขาเป็นได้แบบทุกแนวเลยอะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะคนสวยของพี่
คือจะบอกก่อนว่าเป็นคู่ที่รู้อยู่แล้วว่าจะเจอกัน เพราะปกติคู่อื่นเขาเซอร์ไพรส์
คือหมายถึงว่าขึ้นมาเจอกันบนนี้เลยเหรอ
ใช่
เอาใหม่ไหมเดี๋ยวหนูลงไปแล้วก็
เฮ้ยแสดงได้ไหม
ครับ
คุณสองคนคือเคยเจอกันแล้ว เจอกันบ่อยไหม
แล้ว
ใช่
เคยเจอกันเคยเคยเจอกันตั้งแต่สมัยนายใบนายปะ
จริงเหรอ
ทำไมอะทำอะไรกันอะ
เป็นแฟนคลับนายใบนายใช่ไหมคะ แล้วเหมือนตอนนั้นอะหนูเป็นคนเชียงใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็มาทำงานที่กรุงเทพแล้วเพิ่งบินกลับบ้านพอดีแล้วเหมือนบิน flight เดียวกับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปขอถ่ายรูปด้วยเพราะว่าเป็นแฟนคลับจริงแล้วแม่หนูชอบพี่ไอซ์มาก
อ๋อเหรอ
แม่ชอบพี่ไอมากแล้วหนูชอบใคร
อู้อันนี้คือแบบว่า ตั้งแต่ก่อนน่าน่าจะก่อนเดบิวต์ไหมเพราะว่าน้องน้องยังเป็นแบบทรงผมแบบว่าไม่มีหน้าม้าอะทุกคน
หนูก็ต้องหนูชอบทุกคนแต่หนูชอบทุกคนพี่ไอซ์ชอบพี่ไอซ์ชอบพี่ไอซ์
จริงเหรอตอนตอนตอน
เฮ้ยเธอ complete อยู่นะ ก็คือแบบเป็นแฟนคลับนายบายนายใช่ไหม แล้วก็ในเก้าคนนะ main ก็คือเป็นเป็นไอซ์พาริสแล้วคือพอมาปัจจุบันพอได้เดบิวต์ปุ๊บ แล้วก็ได้มาถ่าย เอ็ม วี กับไอซ์พาริสได้เป็นนางเอก เอ็ม วี ของไอซ์อย่างเงี้ยหรอ เฮ้ย ปังเวอร์
ใคร
จริงจริงๆหนูชอบจริง ๆ ชอบพี่ไอซ์แล้วก็ชอบพี่เจมี่เจมส์
อ่าชอบสองคน
คือพี่อะถามสเปคจากไอซ์ไปแล้ว พี่ขอถามพิมมาหน่อยจริงๆพิมมาเป็นคนชอบคนแบบ
ตอนนี้พี่มันมีสเปคไหม
ถามไปอมยิ้มไป
จริง ๆ แบบว่าหนูไม่มีสเปคแบบว่าถ้าเป็นภายนอกไม่ไม่มี
ไม่มีตายตัว
ใช่ แต่ว่าเป็นคนชอบแบบว่าคนตลก
ไอตลกมากปกติที่คุยกันอะ
ความ energy ใช่ก็เลย ก็คือตรงนะ
เออแต่ว่าใช่พี่ไอพี่ไอดูแบบว่าเป็นสายปาร์ตี้ป่ะใช่ไหม
ถามถามถามข้างข้างหน้า ถาม
ก็
ถามถามถามได้เลย
ทุกครั้งที่พี่ออกไปปาร์ตี้พี่จะเจอเขา
โอเค
พี่
เจอเขาทุกครั้ง
วันนี้มีไอซ์
ใช่แล้วเราทุกครั้งที่เจอไอซ์กูจะรู้สึกวันนี้มัน happy
เราโอเคกับคนที่ปาร์ตี้ไหม
โอเคจริงๆหนู
ก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบว่าทำให้บรรยากาศโดยรวมแบบรอบๆตัวเขาเต็มไปด้วยแบบพลังแล้วก็แบบความสุขอะไรอย่างนี้ปะความความเป็นความที่เรามองไอไอพาริสนะเรารู้สึกว่าว่าเป็นแบบนั้นถ้าที่ไหนเหมือนที่พี่นัตตี้พูดเมื่อกี้คือถ้าที่ไหนมีมีไอก็คือรู้สึกว่ามันจะแบบดูสดใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ้าว
เขาดู energy แบบนั้น
คุณได้เหรอ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้มากใช่แต่ว่าส่วนมากแบบว่าจะชอบแบบว่าปาร์ตี้ที่บ้านกับเพื่อนอะไรอย่างงี้มากกว่า
เนี่ยเมื่อคืนผมเสียดายมากเลยเขาเล่นที่ไมลี่
ใช่
อ๋อเหรอ
เออเรารู้สึกว่ามันเป็นที่ที่มันที่ของเราอะ
ที่ของเรา
ที่ของเราอะ
ไอ้ไอ้ไอ้คนมีหุ้นไอ้คนมีหุ้น
เมื่อคืนก็ไม่เป็นไรเราพลาดไปแล้วเราถามคืนนี้
คืนนี้ไปไหน
คืนนี้วันนี้ว่างค่ะคืนนี้ว่างค่ะ
อุ้ยก็ยังเขินเหมือนกันนะดี
แต่แต่แต่พี่อยากรู้ว่าตอนแรกพิมพ์อะบอกว่าชอบไอซ์ใช่ไหมคือเป็นแบบข้างนอก แล้วพอรู้จักอะเป็นยังไงพอได้ร่วมงานกันแล้วเป็นยังไงไอซ์เป็นคนพิเศษไง
แบบว่าตอนตอนแรกที่หนูที่หนูเจอพี่ไอซ์วันซ้อมซ้อมเต้นตอนที่ไปเป็นนางเอกใช่ไหมแบบว่าเก่งมากเพราะว่าพี่ไอซ์เหมือนในเหมือนในรูปอะ <laughs> แบบว่า
ไอ้ก่อนหลุดมาจากรูปเลย
เออใช่เหมือนในหนังอะแล้วออกมาแล้วก็เลย
ไอซ์เขาชมแกด้วย
เราเราจะได้แบบว่าเราจะได้ร่วมงานกับเขาจริงๆแบบว่า
เออแกอุ้ยแกมันมันคือมันคือ complete จริงๆอ่ะเราคิดเราคิดออกเรานึกออกเลยว่าแบบสมมติว่าเวลาเราเจอศิลปินที่เราชอบใช่ไหมจากที่เราดูเขาใน YouTube ดูในแบบว่าในซีรีส์หรือว่าแบบเห็นตามแบบสื่อต่างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไปเจอไปเจอตัวจริงอ่ะมันจะมีความรู้สึกแบบว่าโหเหมือนหลุดออกมาจากรูปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีความแบบมันจะมีความว้าวอ่ะเออเรานึกออก
ถ่ายรูปเขาเงี้ยมันแบบว่า
เออ
มันดูเอ้ยแบบว่า
เขินๆอะไรเงี้ย
ใช่แต่ว่าพอแบบว่าวันจริงอะไรเงี้ยเขาแบบว่าจริงจังแบบว่าตั้งใจทำงานมาก
เออ
เท่ไหมเวลา
เท่มาก
แล้วแบบตอนนั้นอ่ะเออพิ pixxie งานเยอะมากแล้วแบบคือมันมีซ้อมแค่คิวเดียวเลยอ่ะ
คือเราว่ามันคือมันคือเสน่ห์ทุกคนคนที่แบบว่าใช้คำว่าอะไรดีอะหมายถึงว่าในแบบว่าในชีวิตประจำวันอะเป็นคนสนุกสนานดูแบบว่าเฮฮาดูแบบเล่นได้เข้าถึงได้แต่ว่าพอถึงเวลาที่ทำงานแล้วเขาจริงจังอะไรอย่างเงี้ยเออแบบเขาเรียกว่าอะไรโฟกัสเออมันจะเรารู้สึกว่ามันคือเสน่ห์ทุกคน
ที่ที่ที่ซ้อม
อุ้ยได้คิวเดียวอุ้ยเลิศนะ
คิวเดียวเลยก็เลยก็เลยรู้สึกว่าแบบเออแล้วมันแล้วมันเป็น เอ็ม วี ที่เราต้องเหมือนไป first date กันอย่างเงี้ยมันต้องมีความรู้จักกันประมาณหนึ่งก็เลยแบบไอซ์พยายาม ice break สุด
first date
คุณคุณเคยอีอาแอะไปทักน้องเขาหรือเปล่า
เคยคุย ดี เอ็ม กันป่ะ
เคยเหรอ
ๆเคย
จริงป่ะ
แล้วกูหาบอกกูหันไปหามันมันยิ้ม
คุยยังไงคุยยังไง
ไม่คุณทักไปว่าอะไรคุณทักไปว่าอะไร
ตอนนั้นทักว่าอะไรนะ
ไม่เหมือนคุยเรื่องงานค่ะส่วนมากใช่ไหม
อ๋อคุยเรื่อง
ไม่ตอนตอนตอน
อ๋อแล้วก็ตอนที่หนูไปเล่นเอ่อ wakesurf ปะ
อ่าเออใช่ใช่ใช่ที่แบบที่แบบทักไปก่อนเลยคือ ตอนนั้นเหมือน pixxie ไปถ่ายรายการปะ
ใช่
ไปเล่น wakesurf แล้วแบบไอเล่น wakeboard อยู่แล้วไงก็เลยแบบเอ้ยก็ไปเล่นด้วยกันบ้างอะไร
กูก็เล่นกูก็เล่น
เล่นตอนไหนกูไม่เคยเล่น
พี่
ไม่เคยเห็นเลย
พวกเราเล่น wakeboard เข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้แตะเข้าไป
ที่เดียวกันเลย
ไอโดนมึงระเบียงนะ
เหรอ คุณเล่นด้วยเหรอ
แต่มึงเชื่อกูเถอะต่อให้เราเล่นตอนเนี้ยมันก็ไม่ทักทำไมวะ
แล้วสรุปแล้วสรุปคือคุณได้ไปเล่น wakeboard ด้วยกันหรือยัง
ยัง
ยัง
ไม่ได้ไป
อุ้ยน่ารัก
เมื่อไหร่ดีกว่าเมื่อไหร่ดีกว่า
โอ้ยพี่พี่หนูแบบว่าถ้าแบบว่ากิจกรรม adventure หนูสู้ตายนะ
เออ
เอางี้นะ ถ้าสมมติพวก you ไม่ไปด้วยกันเดี๋ยวรายการเราพาไป
เออ
สองคนนี้ก็ดูเคมีเข้ากันมากเลยอ่ะ มันดูแบบว่า ดูแบบลุยๆอ่ะทุกคน
อยากไปอยากไป แต่ว่าถ้าพวกคุณไปด้วยกันสองคนก่อน แท็กมาบอกหน่อยดิอยากเห็น แท็กมาบอกหน่อยดิอยากเห็น
บอกโทษนะบอกมึงเพื่อมึงเป็นอะไรกับเขา
แท็กมาบอกด้วยนะ
เห็นก่อน
เออ
อ่าอ่ามามาถึง session ที่ทำให้รู้จักกันมากขึ้นดีกว่า
เกมแรกด้วยความที่คุณเป็นนักร้องทั้งคู่
ศิลปินทั้งคู่
ใช่ศิลปินนักร้อง อยากฟังแบบคนร้องเพลงให้กัน เกมแรกเป็นยังไงพี่ดีมพูดไป
คืออย่างนี้กติกาคือการตอบเพลง เพลงในนั้นต้องมีคำว่ารัก เราก็ร้องไปให้มีคำว่ารัก สลับกันไป
แต่ว่ากติกาคือคุณต้องจ้องตากันตลอดเวลานะในการร้อง
โอเค
เชิญครับ
สามสองหนึ่งเริ่มค่ะ
แกดูน้องพี่มายิ้มดิ น่ารักมาก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เกมกูยังไม่เริ่มเลย
แบบยังไม่เริ่มหันมายิ้มก็คือน่ารักมาก
สาม
รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสายไปเย็นก็ยัง I love you
ได้
ได้แบบท่อนหนึ่งสั้นๆได้
ข้อหนึ่งจะได้พิมพ์มาต่อ
รักรักพอแท้จริง
โอ้โหแล้วดูเลือกเพลงดิ
เพราะเธอใช่หรือไม่แต่จากใจที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองยาวเหมือนกันนะไม่จบ
อ่ะได้
ได้อ่ะไอ้อย่าแพ้นะ
ไอ้ต่อ
รักไม่ได้ บอกกับตัวเอง
แกเขาร้องเพลงจีบกันจนเขิน
หัวใจตัวเอง
ว้ายเขาทนไหวได้ไงวะ
ตัวเองบอกมันอย่าหวั่นไหวก็รักเขาไม่ได้
จบเพลงแล้วไอ้
เขาดียังไง
แกเขาสามารถมองตากันแล้วแบบว่า คือแบบร้องเพลงกันแบบว่าไม่ไม่บิดได้ยังไงวะ ขนาดนั่งดูฉันยังแบบ มือฉันหงิกไปหมดแล้ว
ชอบเขาเท่าไรก็ต้องหยุดไว้เอง
ไม่นะเพลงอกหักทำไมมันกลายเป็นเพลงรักวะโรแมนติกได้ยังไง
กูอยากให้มีคนร้องเพลงให้กูอย่างนี้บ้างอะ ตีร้องดิ
ต่อ เนี่ยพี่มาคิดอยู่
รักไม่ใช่ดวงดาว
เฮ้ยเพลง pixxie ไม่มีเพลงรักเลยเหรอ
ทุกเพลงคือแบบว่ากลายเป็นเพลงรักหมด
จนเกินต้านขนาดนี้
แกดูไอมองดิ เกินเรื่องมาก
เธอไม่ได้หรอก
ไอไอสู้
พี่มายิ้มน่ารักมากเลยนะ
ชนะทั้งคู่เลยเร็ว
โปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่
แกดูพิมมาดีพิมมายิ้มน่ารักมากเลยอ่ะ
ใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที
ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าพิมมายิ้มน่ารักขนาดนี้อ่ะ
ฉันมันยังมีแค่เธอ
อันนี้พูดจริงนะ มันคือบุญหูที่มากเลย
ใช่ทั้งคู่เลย
ไม่แต่ว่าคุณสองคนเสียงเพราะมากเลยอ่ะ
ตบมือค่ะตบมือ
แล้วก็เขาสื่อสารทางสายตาได้ดีมาก
ถือว่าเป็น
แกฉันเขิน
แต่ยังไม่หมด
ไอมองไม่แบบ
เข้าสู่เกมสองเลยอยากไป
ไม่หลบสายตาเลยอะมองตาตลอด
เป็นเกมคุยกันด้วยขวดโหลของเรา ในขวดโหลเนี่ยจะมีชุดคำถามเขาเรียกว่าเป็นชุดคำถาม จะต้องแบบหยิบขึ้นมาเพื่อดูว่าคุณจะคุยเรื่องอะไรกันดีระหว่างที่คุณคุยอ่ะคิวปิดทั้งสามเนี่ยจะโยนประโยคบังคับเข้าไปให้คุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีประโยคเด้งเข้าไป คุณจะต้องพูดประโยคนั้นให้เนียนที่สุดให้ธรรมชาติเหมือนเป็นประโยคจากคุณเอง
โอเค
โอเค
คิวปิดปิดม่าน ถ้าคุณพร้อมแล้ว ห้า สี่ สาม สอง เริ่มเลยค่ะ
ถ้าไม่ใช่มีแค่เธอก็พอแล้ว มีแค่อะไรถึงจะพอสำหรับไอและพิมมา
โอเค
โอ้โห มีแค่อะไร
คำถามคือสุด
ครับ
มีแค่ความสุขก็พอ
โอ้โห คุณตอบแบบ
ๆกว้างๆเหรอ
เออ สุดๆอ่ะ
อ่ะแล้วพี่พี่ตอบอะไรพี่ตอบอะไร
มีแค่อะไรเดียมีแค่เราก็พอ
นี่
ไม่ต้องพึ่งคิวปิดเลยฉันตอบเองอย่างนี้
แต่ว่าจริง ๆ แล้วแบบว่าที่หนูพูดว่าแค่มีความสุขก็พอเพราะว่าแค่มีพี่ไอหนูก็มีความสุข
โอ้โห
ดีหัวเราะสะใจมาก
ร้องเพลงไหนของตัวเองมากที่สุด
เอาอะไรดีขอนึกก่อน เอ้ยเอาเพลงนี้เอา
เสียงน่ารัก
พี่รู้จักเพลงนี้ไหมคะเอ่อชอบไปหมด
ก็มันชอบเธอไปหมดชอบเธอทุกอย่างชอบเธอมากกว่าใครเราไม่ได้แล้วได้ได้ประมาณแรกได้ประมาณแรกขอขอขอมีมีแค่เธอก็พอครับ
ขอบคุณโลกที่ยังหมุนไปทำให้ได้พบเธอว้าวขอบคุณคำว่ารักดีๆที่เพิ่งเคยได้เจอฉันอยู่กับเธออะไรก็ดูดีรู้ไหมเธอ you mean the whole world to me yeah yeah มีแค่เธอก็พอไม่ต้องการใคร
เต้นด้วย
อืมเออถ้าต้องติดฝนด้วยกันเนี่ยคิดว่าอยากติดฝนด้วยกันที่ไหนครับ
โอ้จริงๆหนูติดที่ไหนก็ได้เลยถ้าติดกับพี่ไอซ์อะติดที่ไหนก็ได้เลยถ้าติดกับพี่ไอซ์อะ
ไม่ต้องพิมพ์เลย
ไม่ต้องคิวปิดไม่ต้องทำงานเลย
พี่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 ไอซ์อยากติดที่ไหนพี่ไอซ์อยากติดที่ไหน
อืมอยาก
ถูกคู่มวยถูกคู่
ช่วงนี้
อ่าติดฝนที่ทะเลอุ้ยแต่มันน่าจะสวยนะแบบว่าบรรยากาศอุ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเลือกทะเลกับภูเขาพี่ไอซ์เลือกอะไร
ทะเลเราอะ
หนูได้ทั้งคู่เลยค่ะ
จริงเหรอ
หนูชอบธรรมชาติแต่ว่าจริงๆแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าโตมากับภูเขามั้งก็เลยรู้สึกว่าภูเขามันแบบว่า
เป็นเด็ก
ส่งผลต่อใจถูกต้องเจ้า
ถามต่อครับถ้าตอนนี้ไม่ได้ทำอาชีพศิลปินจะทำอะไรฮะ
อุ้ยหนูชอบคำถามนี้มากเลยหนูมีหลายอย่างมากที่อยากทำหนูอยากเป็นสไตลิสต์ค่ะแล้วก็อยากอยากแบบว่าทำงานเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรวงการแฟชั่นเสื้อผ้า
จริงเหรอแต่งตัวเหรอโอ้ my god
คือจริงๆแบบว่าตอนเป็นศิลปินก็เคยทำสไตลิสต์ด้วยนะก็ทำให้ pixxie
จริงเหรอ
ใช่แบบว่าแล้วก็รู้สึกแบบว่าใช่สนุกมากอันนี้ก็อยากเป็นครูสอนเต้น
แล้วแล้วแบบถ้าเกิดไม่ได้เป็นศิลปินเอ่อน่าจะมาเป็นแฟนกันเนาะ
อ๋อที่กินคือตอนนี้
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นศิลปิน
เป็นศิลปินเหรอนั่นน่ะดิคงแบบคงคงทำอะไรที่อยู่แถวแถวทะเลแหละจริงๆนะคงแบบคงแบบ
ชอบทะเล
จริงชอบชอบมาก
หนูไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปทะเลเลยแบบว่าแบบว่าพอหนูอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมมันมันไกลมากอะแบบว่าเหนือแล้วแบบว่าการเราจะมาทะเลมันแบบว่าดูยากกว่าแบบว่ามากรุงเทพอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าไม่ค่อยพี่พี่ชอบไปทะเลที่ไหนคะ
แต่โอ้ยมีมีแนะนำหลายที่เลยครับ
อะดิ
ลีเป๊ะเคยไปอ่ะ
ยัง
สวยมาก
แม่หนูเคยไปแล้วแล้วหนูก็อยากไปมากตอนนั้นแต่เหมือนตอนนั้นหนูติดเรียน
ไปไหมไป
ลีเป๊ะ
ไปด้วยกันไหม
พูดแล้วนะ
พูดแล้ว
โอเค
อันนี้จริงจังเลย
ว้าย
จริงเหรอ
ไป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 
จริงปะ
แต่แต่ว่ามันเป็นเกาะใช่ไหมคะ
เป็นเกาะไปไปยากนิดนึงนะ
แต่แต่หนูว่าหนูไม่ติดเพราะว่าจริงๆแล้วไปเกาะไหนก็ได้แค่ไปกับพี่ไอหนูก็อยากไปแล้ว
แค่ฉันมี
เป็นไงรู้สึกอย่างนี้แหละรู้สึกอย่างนี้แหละ
มันรู้สึกอย่างนี้แหละ
แล้วค่ายจะว่าไหม หรือแบบเพื่อนๆจะว่าไหมถ้าเกิดเราไปด้วยกัน
ไม่ว่า นี่ไงเขาก็รู้กันหมดเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่แค่ค่ายหนูหรอก เขาไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่า
จริงเหรอ
ใช่
ปกติขี้งอนไหม
ขี้ ขี้งอน
ชัวร์
ขี้งอนแล้วก็งอแบบว่าเป็นทั้งฝ่ายงอนแล้วก็เป็นทั้งฝ่ายงอ
แปลว่าอะไร
แบบว่าชอบงอด้วย หมายถึงว่าไม่ได้งอนอย่างเดียว
จริงเหรอ
ใช่
ถ้าเกิดงองอไง
ว่าเป็นไรแบบว่าโกรธเหรออะไรเงี้ยโกรธเหรออย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าหนูงอนพี่ไออย่างเงี้ยพี่ไอจะงอนหนูไหม
งอครับชอบงอครับ
งองอยังไงคะ
คนหนึ่งชอบงอนคนหนึ่งชอบงอน
โอเคหายแล้ว
ดีกันไป
ดีกันแล้วค่ะ
หายง่ายมากพิมมา
เออ
หายง่ายเกิน
สามวิเท่านั้นอะ
อะไร
โอเคโอเคโอเค มาหัวข้อสุดท้ายหัวข้อสุดท้าย
หัวข้อสุดท้าย
อุ้ยทำไมไวขนาดนั้นอะ
ถ้าจัดคอนเสิร์ตของตัวเองที่ไหนก็ได้หนึ่งที่จะเลือกที่ไหนครับ
ทะเลไปเลย
Impact Arena
เหรอ
ง่ายมากใช่ Impact Arena ที่แรกครับเราไปต่อที่ราชมังคลา
โว้
เป็นความฝันของเราอยู่แล้ว แต่เราแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันทำไปเรื่อยครับ
อุ้ย ขอไปด้วยนะคะ เชิญหนูไปหน่อยนะคะ
เรายังเรายังไม่มีเหรอ
ยังเอ้ยมีคอนเสิร์
เอ
ตใช่
อ
แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้แบบว่าคำตอบที่ pop up ขึ้นมาในหัวได้เลยคือหนูอะไม่รู้ไม่แน่ใจว่าพี่ไอซ์รู้จัก Cave Town หรือเปล่าแบบว่าแบบว่าไปดู stage หนึ่งของเขาเขาทำเป็นแบบว่าเหมือนจัดในโรงละครเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จัดเวทีเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าโอ้โหแบบว่า mood ดีมาก
เฮ้ย ถ้าเกิดชอบเวทีห้องนั่งเล่นต้องไปดู หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ครับ
เหรอคะ
ไปดู
หนูหนูไม่ค่อยได้ตามวงนี้เลย
วงวงวงโปรดวงโปรด
เหรอ
วงวงโปรดเราคือใครครับ
โอ้ย
หรือว่าศิลปินโปรดครับ
ศิลปินโปรดแฟรงค์โอเชียนค่ะ
จริงปะ
จริงชอบมาก
โอ้เชดเขาเป็นคน art เหมือนกันนะวะ
ใช่หนูชอบ
ดีครับชอบครับ
หนู ฟัง
มาแบบ
เฮ้ยเราชอบแนวเดียวกันเลยครับนะครับเนี่ย
จริงเหรอพี่อาถ้าเกิดว่าศิลปินโปรดพี่ชอบอะไรคะถ้านอกนอกจาก
จริงๆจริงๆแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดต้องตอบว่าถ้าโปรดเลยก็ต้องตอบว่าหนึ่งเก้าเจ็ดห้าใช่
จริงแต่ว่ามันมีมีช่วงหนึ่งที่หนูชอบหนึ่งเก้าเจ็ดห้าแบบว่าซื้อเทปคาสเซ็ตมาฟังด้วยอัลบั้ม I always gonna die
อ่าอ่าอ่า
something ใช่หนูชอบหนูชอบอัลบั้มนั้น
ว้าวถ้าเกิดถ้าเกิดมีถ้าเกิดมีถ้าเกิดพี่มีคอนเสิร์ตของของตัวเองอะเราจะมาเป็นคนดูหรือว่าจะมาเป็นคนรัก เราจะมาเป็นคนดูหรือว่าจะมาเป็นคนรักครับ
ถามไปเลย
ก็แล้วแต่ที่พี่ไอซ์จะให้หนูเป็นเลยค่ะ
เออ ธรรมดาที่ไหนล่ะ
ไหนๆพี่ก็ให้หนูไปคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยให้หนูไปอยู่ในใจพี่ด้วยได้ไหมไปอยู่ในใจพี่ด้วยได้ไหม
โอ้โห
ขนาดพูดเองยังเขินเองเลย
พวกมึงอะหนักคิวปิดหนักค่ะโอ้โห รู้สึกจักรจี้ไหมรู้สึกยังไงบ้างเอาคู่ความรู้สึกนิดนึง
รู้สึกรู้สึกเขินจริงๆอะผมอะผมรู้สึกว่าผมแพ้ตั้งแต่ตั้งแต่ไอ้ร้องเพลงแล้วเพราะว่าบอกว่าแบบห้ามห้ามหลบตาผมหลบตาแบบไม่ไหวอะ
จริงเหรอแต่พี่ไอก็สู้นะเออไอก็
พยายามพยายามสู้อะแต่ว่ามันแบบมันไม่ไหวอะ
สู้นะ
เขินเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าแบบว่าปกติเราก็คุยกันแบบว่าอีกแบบหนึ่งเลยแต่ว่าไม่เก่ง
งั้นจับมือหน่อยจะได้แบบว่าละลายพฤติกรรมจะเออ
ดีมึงจับด้วยสิเป็นสามคน session สุดท้ายเนี่ยมันคือการที่ว่าหลังจากที่เราร่วมใช้ชีวิตแปลกๆกันมา จากเมจิคาคิดว่าเราเนี่ยชื่นชอบเขามากขึ้นหรือรู้จักเขามากขึ้นในมิติไหนบ้างโดยการให้บอกว่าเราชอบอีกคนที่ตรงนี้ตรงนี้ไอซ์ชอบพิมมาที่จุดๆๆพิมมาชอบไอซ์ที่จุดๆๆสามข้อสลับกัน
ข้อดีที่เราเห็นของอีกคนนึงอ่ะพิมมา
ไอซ์พิมพูดก่อน
พี่พี่มาชอบพี่ไอที่พี่ไอดูตั้งใจฟังเวลาที่หนูกำลังพูดอะไร
โอ้ดี
ไอชอบพิมมาที่เอ่อพิมมาเป็นคนตลกครับเป็นคนแบบ relax ครับเออเป็นคนไม่มีทรง
ไปข้อถัดไป
เป็นคนไม่มีทรง แล้วตอนแรกที่ถามว่าแบบว่าชอบคนแบบไหนไอซ์บอกว่าชอบคนแบบที่แบบไม่มีทรงเนอะใช่แบบธรรมดาอะไรเงี้ย
ชอบพี่ไอที่พี่ไอดูเขาเรียกว่าอะไรอะพยายามจะเขาเรียกว่า interact กับสิ่งที่ความสนใจของหนูแบบว่าเวลาหนูพูดถึงเพลงอะไรเงี้ยพี่ก็ดูแบบว่ามี interact กับสิ่งที่หนูชอบดูมีความชอบตรงกัน
เอ่อไอชอบพิมมาที่พิมมาดูมีหลายมุมมากกว่าแค่แบบตลกหรือน่ารักหรืออะไรเงี้ยแบบจะแบบบางทีขึ้นเวทีก็จะเซ็กซี่ก็ได้หรืออะไรก็ได้
พี่ไอที่พี่ไอยิ้มสวยค่ะ
โอ้โห เอ่อพอไอซ์ชอบพิมมาที่พิมมาดูเป็นคนมี passion ครับดูเป็นคนแบบชอบชอบแบบเออดูดูดูเป็นคนใช้ใจทำใช้ใช้ชีวิตอะเออ
อย่างตอนที่คำถามบอกว่าถ้าไม่ได้เป็นศิลปินอะอยากจะเป็นอะไรอะตาพิมพ์มาคือเป็นประกายเลยอะว่าแบบว่าโอ้มีหลายอย่างมากที่อยากทำอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ชอบพี่ไอที่พี่ไอขยันแล้วก็ตั้งใจทำงาน
เออพอแล้วพอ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 แล้วพออีกข้อแล้ว
ถ้าไม่เบรกก็คือจะชมกันไปเรื่อย
น่ารักมาก
ก็รู้สึก
ว่ารู้สึกว่าทั้งสองคนเป็นเคมีที่ดีนะคะ
ที่น่ารักแหละ
ใช่ซึ่งอันนี้ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับเคมีทางนั้นนะเป็นเคมีทำงาน เคมีเพื่อนร่วมงานเคมีของคนที่แบบคุยกันแล้วก็ relax ทั้งคู่
คือจริงๆเห็น เอ็ม วี น้องเรารู้สึกว่าแบบเออน้องน่ารักมากอยู่ด้วยกันแล้ว
เลยชวนมา
เออ
มีคนแบบว่าจิ้นเยอะแยะไปหมดคอมเมนต์
แต่ทีนี้เรื่องอะไรมันจะในอนาคตก็ปล่อย
ครับ
เรื่องของเขา
ให้เป็น ธรรมชาติเราไม่ต้องยุ่งมองตัวเอง
บอกตัวเอง
ยุ่งพอแล้ว
แค่นี้น่ารักน่ารักอ่ะพูดความรู้สึกวันนี้หน่อยของทั้งสองคน แล้วก็เดี๋ยวจะให้ฝากผลงานทุกอย่างอ่ะพูดก่อนตอนนี้รู้สึกอะไรยังไงบ้าง
ดีใจที่พิมมามาไม่คิดไม่ไม่คิดว่าตอนแรกจะมาตอนแรกตอนแรกตอนแรกคิดคิดอย่างนั้นจริงๆตอนแรกรู้สึกว่าแบบเอ๊ะจะมาไหมวะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบพอพิมมามาก็รู้สึกดีใจครับผมดีใจเพราะว่าได้มารู้จักกันเพิ่มยิ่งอยู่กับพวกคิวแล้ว <laughs> น่าจะสนุกค่ะแล้วก็สนุก
โอเค
สนุกเหมือนกันค่ะ ตอนตอนแรกอ่ะหนูอ่ะพี่เฟิร์นส่งมาให้หนูว่า เนี่ยเขาเช็คคิวไป Ambulove อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ถามว่าพี่แล้วหนูจะไปยังไงเพราะหนูมีสามคนแบบว่าตอนแรกงงว่าแบบว่าไม่คิดว่าแบบว่าจะได้มาคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยออกรายการคนเดียวแบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยปกติก็มีเพื่อนๆ แต่ว่าก็มาเจอพี่ๆเจอพี่ไอซ์อะไรเงี้ยก็ relax ค่ะก็สนุกกว่าแบบว่าที่กลัวไว้ตอนแรกก็ไม่ได้กังวลอะไรแล้วใช่
น่ารักมาก ขอบคุณค่ะเราพูดเลย pixxie คนอื่นนะคะ อิงโกะมาเบลเดี๋ยวเราจะเจอกัน
ใช่บ้านเลย
เดี๋ยวพี่โทรหาพี่โดมเรื่อยๆอ่ะพี่ไอซ์พี่ไอซ์พี่มาฝากผลงานหน่อยช่วงนี้ทำอะไรอะไรไงบ้างขายให้หมด
ครับก็อยากจะฝากครับผมฝากเออเพลงมีแค่เธอก็พอแล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้ก็ปล่อยไปแล้ว ขอให้ทุกคนเข้าไปฟังกันเยอะๆฮะทุกๆสตรีมมิ่งเลยแล้วก็เข้าไปดูเอ่อมิวสิกวิดีโอที่พวกเราที่ที่มีพิมมาเป็นนางเอกฮะ
เย้
ฝากฝากไว้ด้วยนะครับผมที่ YouTube Channel Ice Paris Entertainment นะครับ
ไปไปดูน้องกันนะคะ อ่ะพี่มา
ค่ะของพี่มาก็ฝากผลงานเพลงค่ะ ก็ตอนนี้ก็ปล่อยมาสองหนึ่งอัลบั้มใหญ่แล้วก็มินิอัลบั้มหนึ่งอันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มีผลงานออกมาให้ติดตามกันแน่นอนค่ะ แล้วก็ปีนี้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวของ pixxie ค่ะยังไงก็ฝากติดตามรายละเอียดด้วย
ไปไปไปเก่งมากทั้งคู่นะสำหรับพี่ทั้งสองคนเป็นแบบน้องที่มี passion และเป็นศิลปินที่มี passion ทั้งคู่รอติดตามผลงานเรื่อยๆนะคะวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากน่ารักมากขอบคุณที่มาเป็นบ้านเรา
น่ารักมาก
โอเควันนี้บ๊ายบายอยากให้ใครมา Ambulove อีกอยากเจอใครคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ หรืออยากเห็นสองคนนี้อีกไม่รู้ไม่รู้มาให้กูไหมหรือไปทำอย่างอื่นโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับ My Ambulove นะคะ อี พี สี่ ที่เป็นไอซ์กับพิมมานะคะทุกคน เชื่อแล้วว่าเขินไม่แพ้คลิปของปอร์เช่และมาเบลทุกคน แล้วคือที่สำคัญคืออันนี้คือมวยถูกคู่ คิวปิดคือไม่ต้องทำงานหนักเลยนะคะ สุดๆไปเลยคู่นี้ เออ น่ารักมากนะคะ แล้วก็เหมาะกันมากดูเป็นคนแบบชิลๆแบบอยู่ด้วยแล้ว happy ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย เออ น้อง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบเนาะ reaction นี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ reaction หน้าวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย